สวัสดีค่ะนะคะ บ่ายๆแบบนี้สำคัญเลยพลาดไม่ได้เลยกินจริงรีวิวจริงนะคะ แล้วก็อยากจะบอกต่อจริงๆค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ากินทุกวันน่ะเนาะนะคะสำหรับนะคะ SM สมส่วนของเราค่ะสำหรับนะคะ คนที่นะคะ อยากหุ่นสวย อยากผิวใสอยากสุขภาพดีนะคะ ที่สำคัญนะคะ อยากนะคะลดของหวานเนาะใครที่นะคะ อยากแบบเบาหวานนะคะ อยากแบบควบคุมน้ำหนัก ควบคุมคอเลสเตอรอลควบคุมไขมันควบคุมนะคะ ระบบนะคะ ความหวานของเบาหวานนะคะครูแนะนำเลยกิน SM สมส่วนนะคะ วันนี้ครูก็จะมานี่เลย ชงกาแฟนะคะกับนะคะ ชานมของเรานะคะครูบอกแล้วว่าครูเป็นคนที่ชอบกินนะคะ mix and match นะคะครูนะคะไม่ค่อยชอบกินแบบเดี่ยวๆนะคะ เราก็จะมาผสมกันแบบนี้นะคะเทให้พวกเราดูนะคะ นี่เลยนะคะ SM สมส่วนของเรานะคะ ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่นะคะทำให้เราอ้วนนะคะ ให้ผิวพรรณเราดีนะคะ ให้สมองเราลดแล่นนะคะ ให้อิ่มนะคะ อิ่มไวอิ่มนานกินน้อยนะคะ ที่สำคัญหุ่นสวยหุ่นกระชับนะคะทำให้เรานะคะ ไม่ค่อยอยากของหวานนะคะ ใครที่หิวหวานแล้วก็มากินนี้ดูก็จะชื่นใจนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าครูกินอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่ติดหวานเยอะหน่อยก็ลองนะคะ ลองผสมกันดูแบบนี้ดูสูตรนี้นะ อร่อยจริงนะลองดูนะคะ ว่าใครที่ยังไม่เคยผสมกันเพราะมันจะเข้มข้น มันจะทำให้เราได้แบบรู้สึกถึงของหวานอะไรบางอย่างนะคะ เห็นไหมของเราไม่มีแป้งปุ๊บเทปุ๊บละลายทันทีเลยนะคะ กับ SM สมส่วนของเรานี่นะคะ เราผสมกันคุณดูค่ะว่าเข้มข้นขนาดไหนนะคะ นี่แหละค่ะ SM สมส่วนของเราที่ดูแลหุ่นครูปานะคะ ถึงเราจะเป็นสาวอวบนะคะ แต่หุ่นเราก็กระชับมากขึ้นหุ่นเราดีมากขึ้น มันไม่ทำให้เราอ้วนนะคะ อ้วนขึ้นนะคะ เห็นไหมนี่แหละที่สาวๆต้องการ ถึงฉันจะลงเยอะไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาแต่ขอให้หุ่นฉันกระชับนะคะ บางคนน้ำหนักไม่ลงค่ะ แต่เสื้อผ้าตัวเล็กๆใส่ได้นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ กาแฟกับโกโก้เอ้ยกาแฟกับชานม อร่อยมากเลยค่ะกับ SM สมส่วนของเรามี 3 รสชาติ มีโกโก้ มีชานม มีกาแฟค่ะนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ 390 บาทเท่านั้นมี 10 ซองนะคะ กินได้ 10 วันเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณรักสุขภาพ คุณกินกาแฟทั้งที คุณอยากดูแลทั้งหุ่น ดูแลทั้งสุขภาพ ระบบนะคะ เบาหวานนะคะ ดูแลทั้งนะคะ ระบบไขมันของพวกเราในร่างกายของเรานะ ไว้ใจเลือก SM สมส่วนค่ะครูปาแนะนำเลย บางคนกินไปลดเป็น 10 กิโลนะคะ ที่สำคัญนะ กินแล้วต้องควบคุมอาหารด้วยนะ ไม่มี สิ่งที่ทำให้หุ่นสวยแล้วเราไม่ควบคุมน้ำหนักนะ เราต้องควบคุมน้ำหนักด้วยในการลดอาหารนะคะลดแป้งลดไขมันนะคะนะคะเพื่ออยากหุ่นสวยเนาะวันนี้นะคะ สิ่งที่คุยจะบอกพวกเราว่ากิน SM สมส่วนแล้วสุขภาพดีจริงเพราะผลิตภัณฑ์ของเรานะ สร้างมาเพื่อนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ใส่ใจในเรื่องนี้จริงๆนะคะ ทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองอยากให้ทุกคนได้เปิดใจกับสินค้า TSW นะ ส่งต่อสินค้าดีๆให้กับผู้คนมากมายทั่วโลกค่ะนะคะ กินและติดใจอย่างแน่นอนค่ะ TSW รวยงงในดงเงินกับคุณสิตานะคะและ